Ladies and gentlemen, welcome to Shanghai. Step into China's world of advanced transportation and stunning architecture. Join
วันสุดท้ายของทริปแล้วมีคลิปแยกตอนเช้าไว้ด้วยนะคะ อันนี้อยู่กับเพื่อน แล้วก็เจออุบัติเหตุก่อนกลับด้วยค่ะ แต่เป็นเกิดขึ้นกับคนอื่นนะ
นั่งรถไฟไปกินข้าวกันดีกว่า อันนี้จะเป็นเมนูที่เรากับเพื่อนๆกินกันนะคะ ดีแบ่งกลุ่มกันแล้ว ไปดูตอนกินกันเลย
มาแล้ว ลูกมิโซะ คือเราอาจจะถนัดแบบทางญี่ปุ่นกันมากกว่านี่ของจาไก่ย่าง แล้วก็เป็นอันนี้ไก่ทอด
คนเอาดีๆมานั่งดูแล้วขำสภาพตัวเองมากคืออุมากไปฝากกระเป๋ากันต่อดีกว่าค่ะ นี่ก็คือเราฝากในสถานีรถไฟใต้ดินเลยนะคะ ราคาก็จะประมาณ 30 หยวนนะคะ ซึ่งฝากได้ถึง 4 ทุ่มครึ่งเลย ฝากกระเป๋าเรียบร้อยพร้อมไปตะลอนต่อค่ะที่จอยซิตี้
อันนี้คือชั้น3นะคะทุกคนของห้างเนาะ เราก็มาเจอกันแล้วกับน้องคิตตี้ผิวแทน ว้าว โอ้โห อันนี้ยิ่งกว่าแทนคือเทา เทาดำไปเลย นี่ค่ะ นี่ถ้าผิวแทนก็จะเป็นอย่างนี้ น่ารักไหมล่ะ อันนี้เป็นแบบผิวแทนแบบโตแล้ว เป็นสาวแล้ว เป็นสาวแล้ว ซึ่งทางเราสนใจ ไว้ เดี๋ยวนะคะ168 หยวน ซึ่งเราสนใจตรงนี้ อันนี้คือมีแล้วนะ ตลก ฉันซื้อมาที่เท่าไหร่วะ อันนี้148 หยวน เดี๋ยวเราลองไปคูณดูก่อนดิ ว่าเราซื้อมาที่จากญี่ปุ่นมันถูกกว่าไหม เฮ้ย อันนี้ก็น่ารักนะ แอบน่ารัก มีความฮาวาย ที่นางมีล้มเห็ดเป็นของตัวเองทุกคนน่ารักปะ น่ารักเนาะ98 หยวนนะคะ98คริสต์มาส น่ารักเนาะ หรือว่าจะเป็นแบบกลมๆก็มีเนาะคนดูดิ น่ารักอะยังไม่ได้ปะขาเงี้ย ไม่ได้ กิฟ เท่าไหร่คะ99 หยวน อันช่อง อันนี้คือแบบดำไปเลย เห็นหน้าน้องไหมดำไปเลย อยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ208 หยวน ชั้น L2 นะคะ มาที่ร้าน เยสซีปะ อะไรนะ แต่โบน่ารัก อันนี้แบบ จ้า อันนี้น่ารัก อุ้ยอันเนี้ยได้เลยอ่ะลูกเนี้ย เธอขาราคาเท่าไหร่คะ เธอว่าเธอราคาเท่าไหร่คะ79 หยวนโอ้ น่ารัก วิ เนี่ยเห็นปะ ที่นี่เขาชอบหมาอันดีๆเห็นเหมือนกันไหม หมวกเยสซี่ตัวนี้ หมวกอยู่ที่79เอ้ย79เป็นไปได้เป็นไปได้ ไหนลองมองหลายๆทาง หลายๆที่อุ้ย ไอหมวกหมานี่ยังมา กับโบเหรอคือเขาอินโบกันใช่ไหมนี่ก็คือไม่มีความรู้เลยนะแต่รู้จักเฉยๆเนี่ยเจ้าเป็นคนชอบกางเกงยืดอ่ะอาจจะเพราะเราอ้วนอะไรเงี้ย
ลิปของจูดี้ดอนะคะ เล็งมาแล้วจากไทยค่ะ แถมยังจัดโปรอีก
ท้องไม่ฟ้า นี่นะคะมาถึงแล้วนะครับ พันทรีแต่ว่าเดี๋ยวเราจะข้าม น้ำไปฝั่งนู้นด้วยการว่ายข้ามไป เราเล่น เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นมันจะได้แบบเห็นวิวเก็บวิวชัดๆตรงนี้นะคะ ซึ่งฝั่งนู้นแดดกำลังดีเลยเห็นปะมีแดดฝั่งนี้แดดไม่ตก อันนี้นะคะคือ Starbucks Reserve เนาะขึ้นมาเลยจาก metro นะคะลาย13ทางออก5ปึ้ง ก็เห็นเรือหลุยอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็เห็นคนจุกๆอย่างนี้อย่างนี้ โอเค ทำอะไร เอ้า แล้วก็จะมีตากล้องเยอะแยะมากมาย
ถ่ายคอนเทนต์เรียบร้อยนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยไป eat กันต่อค่ะ ที่ร้าน Dairy Queen นะคะ ที่นี่เขาจะมีเบอร์เกอร์ด้วยก็รู้สึกว่าแปลกหูแปลกตาดีนะคะ แต่ว่าก็นั่งกินอะไรไปจุบจิบเรื่อยเปื่อยนั่นเอง ก่อนจะกลับนะคะ ก็ต้องแวะถ่ายรูปอีกหนึ่งกลุ่มค่ะ ได้มาวิวประมาณนี้เลยนะคะทุกคน
ถ้าอยากถ่ายรูปกับวิวนี้นะ ควรมาที่ห้างนี้
และนี่ก็เป็นอีกวิวหนึ่งนะคะ ที่คนไทยมาหาทำเยอะมากๆเลยค่ะ กับบันไดเลื่อนอันนี้นะคะ ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่ห้ามพลาดนั่นเองนะคะ ทุกคนเพราะว่าเป็นมุมที่สวยมากแต่แอบเหม็นบุหรี่นะคะ เพราะว่าเห็นว่าเมื่อกี้มีการแบบก้มดมเสื้อนิดนึงก็บอกตามตรงว่าอากาศไม่ค่อยดีเลยค่ะกลับไทยกันแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบทริปเซี่ยงไฮ้ของโจและเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ
ขอตัวกลับ
วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย